ครับสวัสดีครับทดลองก่อนส่งนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเนื้อสเก็นนะครับ ขึ้นคู่11นะครับตรวจทุบไม่เจอนะครับใช้เครื่องตรวจไม่ดังนะครับ นี่นะครับแม่เหล็กไม่ติดนะครับ เทคนิคทางร้านครับ มาลองดูงานกันดีกว่าครับ ตั้งแบบไหนก็ได้นะครับ คู่5ครับ อันนี้เน้นคู่เน้น11นะครับ คู่6ครับ ย้ำอีกครั้งตรวจทุบไม่เจอนะครับ คู่4 11นะครับ ตั้งหน้าลายก็ได้ครับ คู่เอี่ยว คู่5 11นะครับ คู่4นะครับ นะครับจะมีหน้าอื่นมาบ้างนะครับเพื่อไม่จับทางได้นะครับ11นะครับ ก็ตัวนี้คือจะเป็นเนื้อสเก็นน้ำนมนะครับอันนี้ให้ดูงานเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ3เม็ดครับ ตรวจทุบไม่เจอแม่เหล็กไม่ติดนะครับอันนี้เป็นเทคนิคของทางร้านนะครับถ้าสนใจก็ 098-984-1961 นะครับ ID Line ครับ @jht8808g มีแอดด้วยนะครับหรือแอดไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะครับโทรมาคุยกันได้นะครับมีทั้งโอนเงินและปลายทางนะครับสนใจยังไงก็ทักเข้ามาได้ตัวนี้จะเป็น นี่นะครับ แก่ขึ้นคู่ตัวนี้จะเป็นขึ้นคู่11นะครับเนื้อสเก็นนะครับย้ำอันนี้เนื้อสเก็นนะไม่ใช่เนื้อขาวหรือว่าเนื้อใสนะครับสเก็นน้ำนมนะครับตัวนี้ทำยากนิดนึงสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับขอบคุณครับ